สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 31 พฤษภาคมปี 2565 ราคาทองคำสปอตปรับตัวลงโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,851 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 101.367 จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 34.177 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยวันนี้นะคะทำจุดสูงสุดระหว่างวันที่บริเวณ 1,863 ดอลลาร์โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจไม่จำเป็นต้องคุมเข้มนโยบายการเงินอย่างแข็งกร้าวเท่าที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้หลังตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะนี้นะคะส่งสัญญาณชะลอตัวลงขณะที่เงินเฟ้อของสหรัฐอาจผ่านพ้นระดับสูงสุดไปแล้วโดยเช้านี้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าเล็กน้อยส่งผลให้เงินบาทนะคะปรับอ่อนค่า ด้านสหภาพยุโรปมีมติระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสส่งมอบเดือนกรกฎาคมปรับตัวขึ้นกว่า 2% ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกเช่นเดียวกับราคาน้ำมันของไทยนะคะที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องรวมถึงก๊าซหุงต้มที่จะปรับขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นรอบที่ 3 ขณะที่ไทยนะคะวันพรุ่งนี้จะเริ่มการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้านกองทุน SPDR นะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำยังคงไม่มีความชัดเจนของทิศทางระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,840 ดอลลาร์และ 1,830 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับตัดไปที่บริเวณ 1,805 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,865 ดอลลาร์และ 1,875 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,910 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 31 พฤษภาคมปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งราคาครั้งที่2ปรับบวกขึ้นมา50 บาทสรุปรวมณตอนนี้นะคะราคาคงที่เท่ากับที่ปิดตลาดไปเมื่อวานในช่วงเย็น
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่ออมสินอาจจะตอบคำถามช้านะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ